รีวิวต่ออันนี้ตลาดปากปลา ที่นครศรีธรรมราชนะคะ ตลาดเช้าเนาะ กุ้งนะคะ อาหารทะเลนะคะ เยอะแยะมากมายเลย โลละร้อยยี่ ถูกมากๆเลย
ขาโลรอยยีรอยยีเอาห้าสิบบาทกาไข่รอยหนึ่งกาไข่
<laughs> นี่นะคะ อาหารทะเลหมดโอ้โห มาดูทางซอยนี้ก่อนนะคะ ปลานิล หอยแครงโลละร้อยสี่สิบ โลละร้อยสี่สิบอันนี้ หอยขมโลร้อยแปดสิบ โซนนี้จะเป็นโซนปลาทูนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ มาซื้อกับข้าวช่วงเช้ากันเนาะ อันนี้จะเป็น อาหารไก่ ไก่สดๆ ไก่บ้านนะทุกคน เออหอย หอยอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ตัวละแปดสิบบาทนะคะ
กินปลากินปลามั้ย
ถ้าใครอยากจะซื้อกับข้าวนะคะ แนะนำเลยนะคะ อ่าแนะนำเลยตลาดปากปลาช่วงเช้าเนาะ อันนี้ก็เป็นเช้าของวัน ตอนเช้าของ วันนี้เป็น วันเสาร์นั่นเองนะคะ วันเสาร์หรือว่าวันศุกร์วันศุกร์เนาะตอนเช้าวันศุกร์นะคะ โอเคนะคะ ทุกคนเราก็จะจบประมาณนี้นะคะ เลยให้ทุกคนดูประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ